ห้าจุดสาม คำสั่ง Circle โดยการกำหนดจุด สาม จุด การสร้างวงกลมโดยการกำหนดจุด สาม จุด หมายถึงการสร้างวงกลมที่วงกลมจะตัดผ่านจุดทั้ง สาม จุด วิธีการสร้างคือคลิกที่คำสั่ง Circle หนึ่งครั้ง จากนั้น command ก็จะถามว่า Circle specify center point for circle or ในวงเล็บให้เราเลือกโหมด สามพี นะครับ ก็พิมพ์ สามพี เพื่อเข้าสู่โหมด สาม จุด แล้วก็ enter นะฮะ จากนั้นในโจทย์เนี่ย ผมได้กำหนดนะครับ รูปเพื่อที่จะให้มันเกิด สาม จุดไว้นะครับ ในรูปแรกเนี่ยก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ เราจะเอาจุดของปลายทั้งหมดเนี่ยจะเป็นจุดทั้ง สาม ที่จะสร้างวงกลมนะครับ command ถามว่า specify first point on circle นะครับเราจะให้จุดอยู่บนไหนของวงกลมบ้างนะครับ ก็จะเป็นจุดนะครับ ในเงื่อนไขก็เป็นจุดทั้ง สาม ของมุมสามเหลี่ยมนะครับอ่าคลิกหนึ่งครั้งที่จุดเริ่มต้นนะครับ จุดไหนก็ได้นะครับอ่าเราเลือกจุดนี้ที่หนึ่งตรงนี้นะครับ ต่อไปคลิกหนึ่งครั้งที่จุดต่อไปนะครับ แล้วก็คลิกอีกหนึ่งครั้งที่จุดต่อไป ก็จะปรากฏนะครับ วงกลมที่ตัดผ่านนะครับ จุดทั้ง สาม ที่เราเลือกไว้นะครับ อันนี้ตัวอย่างกันต่อไปนะครับ แบบ สาม จุดเหมือนเดิมพอเลือกคำสั่งแล้วนะครับ ก็พิมพ์ สามพี นะครับ enter จากนั้นก็เลือกจุดทั้ง สาม นะครับ โดยการคลิกเมาส์หนึ่งครั้งที่จุดเริ่มต้น คลิกเมาส์อีกหนึ่งครั้งนะครับ ที่จุดต่อไป แล้วก็คลิกเมาส์อีกหนึ่งครั้งที่จุดสุดท้ายนะครับ จุดที่ สาม ก็จะได้วงกลมที่ลากผ่านจุดทั้ง สาม